อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือทิศที่ 11 โดยหลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ วิธีจัดการกับจิตใจไม่ให้ทุกข์เดือดร้อนหรือเดือดร้อนน้อยที่สุด บทที่ 47 ตัดสินใจอะไรให้เอาธรรมเป็นที่ยุติ นั่นเรียกว่ายุติธรรม ถ้าไม่เอาธรรมเป็นที่ยุติ เรื่องราวในโลกจะไม่ยุติ การตัดสินใจอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเฉพาะตัว หรือว่าเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับผู้อื่น ต้องตัดสินให้สามารถอธิบายได้ด้วยธรรม ต้องตัดสินให้เข้ากันได้กับธรรม เรื่องเหล่านั้นจึงหมดเรื่อง เรื่องเหล่านั้นจึงหมดกระแสที่จะนำไปสู่ความวุ่นวาย เรื่องใดๆถ้าไม่ลงสู่ธรรมจะนำความวุ่นวายมาภายหน้า แม้ลงความเห็นด้วยเสียงข้างมาก แต่ถ้าไม่ตั้งอยู่ในธรรมก็จะวุ่นวาย เสียงส่วนใหญ่ที่ตัดสินใจเรื่องราวโดยไม่ตั้งอยู่บนยุติธรรม เสียงส่วนใหญ่นั้นกำลังนำสังคมไปสู่กาลียุค เสียงส่วนใหญ่นั้นกำลังทำบ้านเมืองลุกเป็นไฟ ตัดสินอะไรจงเอาธรรมเป็นที่ยุติ โลกจึงจะร่มเย็นเป็นสุข บทที่ 48 ผู้ที่ฉลาดมากจะแสร้งทำเป็นโง่ ถ้าไม่ถึงเวลาอันควรจะไม่แสดงความสามารถออกมา แม้จะถูกสบประมาทก็ไม่ถือเป็นอารมณ์ คนฉลาดถือเป็นโอกาสฝึกตนเมื่อเจอคำดูถูกเหยียดหยาม คำดูถูกเหยียดหยามคือยากำลัง คำยกยอสรรเสริญต่างหากที่ต้องระวังจงหนัก เหมือนถูกยกขึ้นให้ลอยเสี่ยงต่อการตกเจ็บ ความดีชั่วนั้นอยู่ที่ใจเรา หาได้อยู่ที่คำสรรเสริญนินทาไม่ จงละชั่วประพฤติดีให้มั่นคง รักษาจิตให้ดีงามอยู่เสมอ แม้จะต้องอยู่ท่ามกลางความชั่วร้าย จงสร้างความดีให้แก่ชาวโลก โดยไม่เรียกร้องผลประโยชน์ตอบแทน จงสร้างความดีอย่างใหญ่หลวง แต่แสดงออกด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน บทที่ 49 คนพูดมากนั้นประเมินได้ง่ายกว่า คนเงียบขรึมนั้นประเมินได้ยาก อย่าทำให้คนเงียบขรึมโกรธ จะระวังตัวได้ยาก ผู้ที่ไม่ค่อยระบายความในใจจะเก็บกดอารมณ์ ถ้าระเบิดออกมาจะแรง จงหลีกเลี่ยงการเป็นศัตรูกับคนเงียบขรึม เลี่ยงได้จงเลี่ยง ประนีประนอมได้จงประนีประนอม อภัยได้จงอภัย คนฉลาดจะขวนขวายสร้างมิตร ถ้ามิตรเพิ่มขึ้นคนหนึ่ง ศัตรูก็ลดไปคนหนึ่ง แต่ความกระด้างถือดีในใจนั้นมักจะทำให้เรื่องพัง จะทำให้แตกแยกง่าย ปรองดองยาก ลดมานะละทิฏฐิเสียบ้าง ชีวิตจะเป็นสุข บทที่ 50 อย่าเบียดบังผลประโยชน์ส่วนรวมมาเพื่อตน เป็นผู้ซื่อตรงดีกว่าขี้โกง เป็นผู้เสียสละดีกว่าเอาเปรียบชาวบ้าน เที่ยวไปคดโกงอย่านึกว่าไม่มีใครเห็น ผีสางเทวดาเล่าลือโพลธนาไปทั่ว ผู้คดโกงตายไปจะกลายเป็นเปรตควักไส้ตัวเองกิน คดโกงมาใช้ในเมืองมนุษย์ได้ไม่นาน ต้องทุกข์ยากในอบายภูมินั้นนานนัก พึงเป็นผู้มีศีลจะช่วยปิดประตูอบายภูมิได้ คนที่ไม่เชื่อว่าตายแล้วเกิดจะพบความซวย คนที่ไม่เชื่อนรกสวรรค์จะเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส คนที่ไม่เชื่อบุญบาปจะไปสู่อบายภูมิ คนที่ไม่ศรัทธาในพระรัตนตรัยจะหาที่พึ่งไม่ได้ อย่าประมาทในชีวิต จงขวนขวายละชั่วทำดีแต่วันนี้ ถ้ารอให้พังงาบในเวลาใกล้ตายจะสายเกินไปเสียแล้ว บทที่ 51 ท่านผู้เป็นมหาบุรุษ พัฒนาตนมาจากสถานที่ทุกข์ยากลำบากคับแค้น ผู้ที่ฝึกฝนตนเองบนผ้าขี้ริ้ว ได้บรรลุผลอันยิ่งใหญ่ไพศาลกว้างไกล ผู้ที่ฝึกฝนตนเองบนหิ้งบูชา ได้ผลเล็กน้อยอย่างเชื่องช้า ความสะดวกสบายกับความสามารถนั้นแสลงกัน สถานการณ์อันวิกฤตจะสร้างวีรบุรุษ สถานการณ์อันราบรื่นจะสร้างได้เพียงสามัญชน ในที่ที่โดนดูถูกเหยียดหยามใส่ร้ายป้ายสี วีรบุรุษอาศัยเป็นที่ฝึกฝนความอดกลั้นอดทน ในที่ที่ถูกกลั่นแกล้ง ลำเอียง ละเลย ทอดทิ้ง บัณฑิตอาศัยเป็นที่ฝึกฝนความหนักแน่น อย่านั่งเฝ้ารอคอยองค์ประกอบที่สมใจหวัง จะพลาดโอกาสฝึกตนไปสู่ยอดคน ก่อนที่ฟ้าจะมอบหน้าที่อันยิ่งใหญ่ให้ผู้ใด จะเคี่ยวกรำปณิธานทรมานกล้ามเนื้อผู้นั้นก่อน ถ้าฝึกฝนตนกับเรื่องโหดร้าย ต่อไปภายหน้าจะได้ดี บทที่ 52 ลาภยศนั้นเปรียบประดุจดอกไม้บาน ต่อให้บานทนนานแค่ไหน ก็ต้องถึงกาลเวลาเหี่ยวเฉา เมื่อเหี่ยวเฉานั้นนึกถึงสภาพที่เคยงดงามแทบไม่ออก โลกนี้ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน แม้แต่ชีวิตเราก็ต้องแตกทำลายดับสลายลงสักวัน ลาภยศเป็นเพียงแค่เปลือกของชีวิต หาใช่แก่นสารไม่ เมื่อบุคคลตายไป ชาวโลกจะหวนนึกถึงก็ตรงคุณความดี คนเรามีอายุไม่กี่ปี แต่ถ้าสร้างความดีไว้เกียรติศักดิ์จะยืนยงเหมือนไม่ตาย อย่าหลงระเริงเสพสุข ร่างกายใช้งานได้ไม่ทน อายุคนเพียงไม่กี่ปี สั่งสมความดีจะมีค่า สร้างกุศลไว้จะเป็นวาสนา ลาภยศไม่คงที่ ความดีนั้นคงทน บทที่ 53 คนคำนวณมิสู้กรรมลิขิต อุตส่าห์วางแผนไว้มากมาย ผู้มีบุญจะมารับผลประโยชน์ไป ปลิ้นปล้อนหลอกลวงไม่สู้สร้างกุศลวาสนา ทรยศคดโกง ท้ายที่สุดอะไรก็หลุดมือ ท้ายที่สุดคนสร้างความดีจะชนะคนทุกประเภท ในส่วนลึกแห่งจิตใจของปวงชนทั้งหลาย เมื่อคนดีได้สมบัติจะรู้สึกพอใจ เมื่อคนชั่วได้สมบัติจะรู้สึกต่อต้าน ผีสางเทวดาก็จะเกื้อหนุนคนดี บุญวาสนาจะช่วยให้คนดีพ้นภัย กุศลบารมีจะช่วยให้คนดีอยู่เย็นเป็นสุข จงทำความดีให้จริงๆ แล้วหนทางรอดจะมีเสมอ อย่าทำความดีเพื่อเอาหน้าจะเสียราคาของความดี บทที่ 54 ท่านผู้ยิ่งด้วยทานบารมี ย่อมขวนขวายสละอยู่เสมอ แม้แต่ของรักของหวงยังยินดีสละ เพราะจิตรักในทานยิ่งกว่าสมบัติใดๆ ยิ่งให้ของรักของหวงออกไป ยิ่งถึงใจสมใจ เพราะมีศรัทธายิ่งในการให้ทาน ปรารถนาในการให้มากกว่าการครอบครอง สร้างผลงานยิ่งใหญ่แต่ไม่อ้างความดีความชอบ ยินดีในการช่วยเหลือสรรพสัตว์ ไม่ต้องการหน้าตา ใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ต้องการชื่อเสียงเกียรติยศ ถอยตัวเองออกมาได้จากสถานที่ที่รุ่งเรือง ถึงแม้ว่ากิจการที่ทำจะประสบความสำเร็จอย่างสูง ถ้าเห็นว่าถึงกาลเวลาที่ควรวางมือก็สละได้อย่างไม่ติดข้อง ชีวิตที่มักน้อยสันโดษนั้นคือชีวิตที่เข้าใกล้กฎธรรมชาติ กฎธรรมชาติก็คือทุกสิ่งล้วนแล้วแต่ผ่านมาเพื่อผ่านไป ไม่มีสิ่งใดที่เป็นของเราจริง กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน ทิศที่ 11 ของหลวงพ่อชุมพล พลปญฺโญ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์